สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมธาตรี ลิ้วเจริญนะครับผู้ช่วยผู้ว่าการกิจการสังคมการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย วันนี้เบื้องหลังผมนั่นก็คือรถเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ซึ่งเราได้มีแนวคิดในการทำรถคันนี้ขึ้นมานะครับเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติภายใต้ แนวคิดว่ารวมใจพักนะครับ ถวายราชสดุดี 60 พรรษาอุปนายิกาสภากาชาดไทยครับ ที่เห็นอยู่ก็จะเห็นว่ารถคันนี้เนี่ยจะ จัดสร้างขึ้นภายใต้สิ่งที่ถือว่าจะต้องใช้ให้เกิดการประหยัด นะครับวัสดุอุปกรณ์ให้มากที่สุดเพราะฉะนั้นบางส่วนของรถเทิดพระเกียรติหรือว่าเฉลิมพระเกียรติคันนี้ก็จะใช้อุปกรณ์ที่เป็นลักษณะของรีไซเคิลนะครับ ส่วนแรกที่เราจะเห็นว่ามีช้างเอราวัณอยู่ข้างหน้า ก็หมายถึงว่าช้างนั้นก็ถือได้ว่าช้างเอราวัณเป็นถือว่าเป็น สัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการที่เขากำลังก้มลงหมอบเพื่อที่จะเป็นการเทิดพระเกียรติหรือว่าถวายราชสดุดีต่อสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาซึ่งมีพระบรมสารีริสลักษณ์ของพระองค์ท่านอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็มีพานพุ่มเป็นการถวายราชสดุดีรวมทั้งมีเทวดาอยู่ด้านข้างนะครับ หันหน้าไปทางเบื้องหน้าของพระบรมสารีริสลักษณ์ของพระองค์ท่านขณะเดียวกันด้านหลังนะครับ ของ พระบรมสารีริสลักษณ์ก็จะมีช้างอีก2เชือกนะครับที่เป็นการก้มหมอบลงก็สื่อความหมายว่าเป็นการถวายราชสดุดีของพระองค์ท่านด้วยเช่นเดียวกัน อีกส่วนหนึ่งด้านหลังนี้ก็จะเป็นสังเกตเห็นว่าข้างบนนั้นจะมีภาพ ซึ่งเป็นพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยมี4โครงการที่สำคัญครับไม่ว่าจะเป็นโครงการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนโครงการแว่นแก้วนะครับตรวจ วัดสายตาประกอบแว่นให้กับผู้ด้อยโอกาสที่มีปัญหาทางสายตา รวมทั้งโครงการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรืออพสท.ตอนนี้เรามาอยู่ด้านหลังของรถนะครับก็จะสังเกตเห็นว่าด้านหลังของรถนั้นก็จะมีช้างอยู่อีก2เชือก ซึ่งเป็นลักษณะของช้างที่เป็นพระราชพาหนะของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับที่อยู่ด้านหลังซึ่งหมายถึงเป็นการเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านในอีกลักษณะหนึ่งนะครับด้านล่างที่เราเห็นเป็น ทิวของ แถบของ ดอกไม้ที่เห็นนะครับก็เราหมายถึงว่ามีทั้งหมดประมาณ 5,000 กว่าชุดนะครับเราหมายถึงว่านี่คือพสกนิกรของพระองค์ท่านรวมทั้งพนักงานของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยที่เรียงร้อยกันอยู่ที่เป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเรียนทุกท่านในตอนท้ายนะครับว่า รถเทิดพระเกียรติคันนี้นะครับพนักงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยทั้งปัจจุบันและในอดีต ได้มาร่วมกันเป็นจิตสาธารณะหรือว่าจิตอาสาร่วมกันทำขึ้นมาด้วยความตั้งใจอย่างยิ่งเมื่อรู้ว่าเรากำลังทำรถเฉลิมพระเกียรติเพื่อเป็นการถวายราชสดุดีสมเด็จพระเทพรัตน์ พวกเราชาวกฟผ.ทั้งปัจจุบันและในอดีตนั้น มีความมุ่งมั่นจริงๆนะครับแล้วก็มีแรงบันดาลใจที่อยากจะสร้างสรรค์รถเทิดพระเกียรติอันนี้ให้สวยงามที่สุดครับ ทุกท่านครับ นับว่าปีนี้เป็นโอกาสอันดีอย่างยิ่งนะครับสำหรับงานกาชาดประจำปี 2558 เพราะว่าเป็นการจัดขบวนรถแห่เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งผ่านมาถึง 90 ปีเพิ่งจะมามีครั้งนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้มีขบวนแห่รถเฉลิมพระเกียรติเพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้เลยนะครับอยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมได้เข้ามาชมความงดงามของรถเฉลิมพระเกียรติของแต่ละหน่วยงานนะครับรวมทั้งของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยด้วยวันที่ 30 มีนาคมนะครับขบวนรถเฉลิมพระเกียรตินี้ก็จะเคลื่อนไปตามถนนราชดำเนิน ไปยังลานพระบรมรูปทรงม้าซึ่งตรงนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทรงทอดพระเนตร รถแห่เฉลิมพระเกียรติเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้มาร่วมกันชื่นชมความงดงามของรถเฉลิมพระเกียรติของหน่วยงานต่างๆตั้งแต่ 16 นาฬิกาวันที่ 30 มีนาคมนี้เป็นต้นไปครับ